เอ่อสวัสดีครับ วันนี้ก็มาสรุปภาวะตลาดภาคเช้ากันก็วันที่ สิบเก้า เนอะ ก็ปิดตลาดภาคเช้าเนี่ยเซ็ต ก็คือดัชนีตลาดหุ้นไทยปิดที่ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบสามจุดแปดศูนย์ จุด ลดลงมาประมาณ ศูนย์จุดเก้าหก จุด นะมูลค่าซื้อขายของช่วงภาคเช้าเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ ล้านบาทอ่าฮะซึ่งดัชนี ที่มีการซื้อขายสูงที่สุดของภาคเช้าอ่าเดี๋ยวเรามาดูหลักทรัพย์ที่มีการซื้อขายสูงที่สุด สิบ อันดับแรก คืออันดับที่หนึ่งก็คือ บี บี แอล ปิดที่ หนึ่งร้อยสามสิบสองจุดห้าศูนย์ บาท ตามมาด้วยกราฟปิดที่ สี่สิบห้า บาท ห้าสิบ ตังค์ K-Bank ปิดเพิ่มขึ้นมา ห้าสิบ ตังค์ ปิดที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด บาท Advance ปิดที่ สองร้อยยี่สิบแปด บาท ก็คือไม่มีการเปลี่ยนแปลง ส่วน อี เอ ก็คือปิดที่ ห้าบาท สิบ สตางค์ ลดลงมา ยี่สิบ ตังค์ หรือลดลงไปประมาณ สามจุดเจ็ดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อ่าฮะ ซึ่ง บี บี แอล ก็ต้องระวังนะ ถ้าวันนี้ปิดหลุด หนึ่งร้อยสามสิบสอง บาทก็ควรออกมาก่อน ส่วนกราฟแนวรับสำคัญก็คือถ้าหลุด ถ้าวันนี้ปิดยืน สี่สิบห้าจุดสองห้า ได้ก็มีลุ้นไปต่อ ส่วน K-Bank ก็ระวังตรงที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ บาท ถ้าวันไหนปิดหลุดก็ควรจะออกไปก่อน Advance แนวต้านสำคัญก็คือ สองสองแปด ถ้าปิดยืนเหนือได้ก็มีลุ้นไปต่อ แต่ถ้าหลุด สองร้อยยี่สิบสี่ ก็ ต้องระวังก็ออกมาก่อน ส่วน อี เอ เนี่ยแนวต้านสำคัญเลยก็คือ ห้าบาทแปดสิบ ที่ยังผ่านไม่ได้ไม่ควรไปยุ่งนะ ยิ่งถ้าสมมติใครมีอยู่แล้วก็คือถ้าหลุด ห้า บาทก็ควรจะ stop loss ออกมาก่อนนะ โอเค วันนี้ก็น่าจะประมาณนี้แล้วเดี๋ยวตอนปิดตลาดเรามาดูไลฟ์สดกันอีกทีหนึ่ง โอเค ขอบคุณครับ ไว้เจอกัน สวัสดีครับ บ๊ายบาย